เฮ้สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีของเล่นใหม่แกะกล่องมารีวิวให้น้องๆดูกันนะคะ เป็นเจ้าหมาน้อยตัวนี้นี่เราแกะออกมาเรียบร้อยแล้ว A dog ของเรานะคะ Yellow dog นี่ดูข้างกล่องเลย เราแกะไว้รอน้องทุกคนแล้วนะ หูขยับได้ แล้วก็หัวขยับได้นะคะ นี่ สีกับกล่องไม่เหมือนกันเลย อ๋อ ฝั่งนี้นี่ไง นี่สำหรับเด็ก 3 ขวบขึ้นไป นี่นะคะ ว้าว นี่ เดี๋ยวมังกรเล่นด้วยนะ อ้าว นี่น้องๆดูเลย อ้าว มังกรตามไปหาแล้ว โอ้ย น่ารักมากเลย ทั้งมังกรแล้วก็เจ้า a dog นี่นะคะ ห้อง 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 นี่ นี่ด้วย เดี๋ยวเราพาเขาไปเล่นตรงนู้นดีกว่า อ้าว ไปเล่นกับพี่ควายเลย บัฟฟาโล นี่ อ่ะ พี่ม้าลายเล่นด้วยเลย ดูนู่นเลย พี่มังกรไปแกล้งพี่ลิงแล้ว นี่ โอเคนะคะ วันนี้เราลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย